สีดำกับ
สีขาวโพโรโรต็อกโบกี
พอโรโรต็อกบกี เยลลี่
บะหมี่ ตะเกียบกินได้ โอ้คาโบนาร่า
รสชาติเหมือนจาจำยอนเลยเค้กข้าว
ไอศครีม อือ
รสชาติดีต่อสุขภาพ
เยลลี่เข็มฉีดยา
เธอด้วย
ไอ้โคคาโคล่า พริงเกิล
ช็อกโกแลตคิส
มีคุกกี้อยู่ในนั้นด้วยนี่นา
ช็อกโกแลต
โทเบโรน
ทาดา
หนึ่ง สองสาม หายไปไหนแล้ว โอริโอ
도나!
นม
มากินกันเถอะ
สามสองหนึ่งไป เยี่ยม ขอของขวัญหน่อย รสชาติเหมือนผลไม้ ไข่มุกป๊อปปิ้ง
รีบๆทานกันเถอะ พร้อม ลุย ลงโทษเยลลี่แมงมุม
อร่อยใช่ไหมล่ะ สองสาม
พลาดแล้ว สองสาม ไอศครีม ทาดา อ่ามันหวาน
เกินไป
แต่ของฉันอร่อยดีนะ
바이바이!